สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกหม่องซุบ่อน มื้อมาช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ป๊า เขาเจ้าคืองามบ่ เขาเจ้าคืองามพี่น้อง อื้อหือ เฮ็ดเป็นถงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นถงพี่น้อง หากะบ่ได้มาสองมื้อนะพี่น้อง แบบว่าหาไปกินเฮือนว่าตายนะพี่น้องเนาะ ว่าพี่น้องติเนาะพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง ป้า เกี่ยวข้าวสุกพี่น้อง ป้า สะปอนข้าวเนาะ โอเค ทางเด้อ ฝนมาเด้อ ป้าพี่น้อง ผู้บ่แล้วก็มีพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้อง บ่แดดบ่นายเนาะ ดีขนาด โล่งแฮงเนาะ ป้า ปีนี้ได้ข้าวงามปีนี้เนาะ บ่มีหญ้าเนาะ ปีแล้วมีนะ ปีแล้วมีหญ้าเนาะ แม่น ก็มาไปแล้ว เออ เออ เกี่ยวข้าวซะสิม่วนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าว
ซุมเจ้าแล้วบ่ยาย
บ่ทันแล้ว
บ่ เออ สมมุติเกี่ยวสาราพี่น้อง มื้อวานฮะก็บ่ได้มา มื้อวานไปขึ้นเฮือนเขามื้อวาน ฮะ
ไปไสมื้อวาน
ไปขึ้นเฮือนเขา เออ
เพิ่นไปหาจวด
แม่น ว่าไปขึ้นเฮือน ฮะ
ว้าวหลายเลยเนาะทางนั้น
บ่มี ฮะ ไปแก่งกอกมื้อวาน ไปซื้อตลาดแก่งกอกได้มื้อวาน
ซื้อตลาดแก่งกอกพุ้น
แม่น <laughs> มื้อวานบ่ได้ซื้อหยัง มื้อวานนี่มีแต่ซื้อนะ ซื้อหมากถั่ว ฮะ
ได้ล้างหมากไข่ลังอยู่บ่
บ่
เบียร์บ่มีติ ออกพรรษาแล้วบ่มีเสื้อคอขาดติ
บ่มี
อ้าว
มีแต่ผูกแขนน้อยๆ พี่น้อง ผูกแขนน้อยก็แล้วว่าซั่นซะ
เดี๋ยวมีเสื้อคอขาดจักล่าง
บ่ บ่ได้มี โอ้ย ขอหาอะไรถุงหนึ่งนะ ถุงหนึ่ง ถุงก็หากะเคี้ยวยายเอ้ย หญ้าหลาย เออ เออ นั่นแหละว่า โอ้ย จะเป็นถุงก็พอใจนะ เออ ข้าวงามอะ
จะมากับไผสาวจ่อย
ผู้เดียว
ขี่รถตัวไหนนะ
ลูกบีมมาเด้
เออ ขี่รถดีม โอ้โห จอดอยู่ได้เลยดิ
เกี่ยวสิหาโทรหาควาย ไปกับควรว่ะ เออ หัวหน้า อันนี้ อันรถตัวนี้ไปแล้วว่าซั่น
ไผให้เอามาเท่าไหร่
บ่ หัวหน้า
เออ หัวหน้า หัวหน้าเอารถคันนี้รถ
เออ <coughs> ใครมันบ่ได้น้ำคึมเนาะ
แม่น เจ้าเอ้ย บรรยากาศ
ผู้ตะเวนพี่น้องผู้
มื้อนี้ก็คือสิล่มหมดมื้อ
เออ นั่นแล้วอ่ะ เออ พอเกี่ยวอยู่
แน่นอนมื้อนี้
พอเกี่ยวพอเฮ็ด ข้าวไผ่ตัวเขียวงามๆ เลยนะทุกท่านนะ
เอาให้แล้วได้สาวจ่อยมื้อนี้
เออ
คันบ่แล้วบ่ได้ปล่อย
เออ งามได้ เออ คักเลยนะเขาว่า
สาวจ่อย
ฮะ
คันบ่แล้วบ่ได้ให้เมือได้มื้อนี้นะ
แล้วแน่นอนจ้า บ่แล้วก็มื้ออื่นเฮ้ย มาอาบคำบ่น่ะ บ่ดำใส่บ่ล่ะ
บ่ได้ดำ บ่ได้ดำ
เออ เฮ็ดคอกงัวเลย คอกงัวเพิ่นว่าพู้น ไปแล้วดำเบิดเนาะ ไปแล้วนี่ เออ เออ ปีนี้บ่มีเท้านะ
แม่น
แต่กะว่า โอ้ย ดำนา ฮะ
อุ้ย บ่ทางบ้านกะ
กะมีกะพอได้กินอยู่แล้ว
โอ้ย หัวบะละ
บ่เจ้าว่าฉีดยาเนาะ บ่ได้มา ฮะ ว้าย ยายกินเหรอ เป็นเงา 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 ยายเอ้ย เท้านะ ดำนา ปู้ คักกะเลยว่ะ เออ เออ บ่ แม่น แบบคนกินดูเนาะ
เออ คนนั้น
เออ มันอยู่บ่ได้ทราบว่า
คนมาเอานี่จะนับคนพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาซอยร้าน 20,000 นี่ละ ข่อยก็ยังมัดเต็มอยู่ คือบ่ได้มัด
ยังบ่ได้ฮื้อเลยเขาเพิ่นก็ได้
ใช่เขาแล้ว ใช่ ใช่ ลุงเพราะว่า
เกี่ยวไว้บักหลายเนี่ย แต่บ่ทันได้มัด เพิ่นจะมาซอยข่อยก่อนเพิ่นว่า
โพพี่เนาะ ลุงโพ เมื่อวานนี่ข้ารถเกี่ยวได้เมื่อวานนี่ ข้างเฮือนน่ะเด้
ข้างเฮือนเจ้านะ
เออ โอ้ คักเลยได้ พอจ้างก็ได้ เออ มีคนตรงต่างหากนะ ตรงกระสอบคักๆ ก็ว่า
จะได้ตากอยู่ติเจ้าจ้อย
ตากแล้วเห็นเนาะ เออ
โอ้ย บ่ไหว
มันเหี่ยน้ำได้ บ่ไหว มันเหี่ย บ่ไหว ยอมๆ พุ่นน่ะ
สอบละ 60 บ่เจ้าจ้อย
เออ โอ้ มันเกี่ยวคักเด้อ สุดยอดเลย บ่เคยเห็นรถปั่นข้าวเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ถ่าย
ถ่าย
มันก็บ่เหี่ย
ก็เหี่ยอยู่
เหี่ยอยู่บ่
เออ
เหี่ยเลยแหละเนาะ
เออ เหี่ยหลายเติบเด้อเห็น มันคู่หนึ่งเฮ้ย
ปาโทษ
เออ แล้วเขาเจ้ารอเบิ่งนะ โอ้ เนาะ คือเหี่ยหลายแท้ว่ะ เออ คิดในใจว่า
บ่กล้าเว้าเนาะ
ล่วงเลยนะจอย
ว่า เจ้าสิเว้าแฮง อยากให้เจ้าฮ้ายนะพี่น้อง คิดในใจนี่แหละเนาะ เออ
เหี่ยแท้ว่าสิ เสียดายเงินผู้จ้างได้ว่าสิ
เออ ก็ให้แล้วเขาก็ไปตากได้ ทรมานเนาะ โอ้ยว่า
ตากแล้ว
นั่นแหละว่า
ตากสิได้เนาะ
เออ ถ้าบ่ตากมันก็สิเน่าแตกงอกเนาะ แม่น ค่อยเกี่ยวเนาะ พักก็บ่ทันแล้วเนาะ เออ เขาจะเจ้าภาพมันแล้วนะ ขี้ต้มพวกขี้ต้มได้ มื้อวานเขาเกี่ยว โอ้ย ไปแล้วโลดบึ้นได้เสือนะฮะ
มีแต่ขี้ตม
อ้าย
รถบ้านได้จ่อย
จากมันบ้าน 10 ไร่บ่
เขามาจึ้งนี่จะหึงเลยเนาะ
ตลอด เออ เมื่อคืนก็มาแต่งกอบขึ้นมา ประมาณ 2 ทุ่มกว่ามาฮอดเฮือน
มาแต่แก่งกอกนะ
ว้าย ไกลมาไกล โอ้ย หนทางเป็นคุ้มเป็นคุ้ม โอ้ย
เดี๋ยวนี้ผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวน้อยบ่มีบ่
บ่มี ทางเป็นคุ้มเป็นคุ้ม ป้าละตุ้มปวดแอวเบิดสองมื้ออะไรไปแล้วตาย
เจ้าไปกับไผแน่
เจ๊แสแดงกับอิสนีป่า ขี่จักรไปได้
เอ้า ขี่รถจักรไปอีก
ว้าย จะว่าทุกค่ำจนมืดน่ะว่า โอ้ย ว่าพอสิเห็นหน้ากระปุ้นแล้วเนาะ
เลื่อนแล้วไปเที่ยวอยู่บ่วานนี่
ฮะ เออ ไปแก่งกอก แก่งกอกเมื่อวาน เข้าตลาด
กอกมาฝากคนเนี้ยค่ะ
บ่จะละซื้อ จะสิซื้อหยัง บ่จะละซื้อ กะ <coughs> ถ้าคือบ่เมื่อว่าซั่น เออ สุดใจเฮ็ดหน้ากระปุ้นแซ่บเนาะว่าซั่น
เจ้าเฮ็ดหน้ากระปุ้นบ่
จะแสดง ข้าวมันก็เกี่ยวม่วนเนาะ
โอ้ย ข้าวเกี่ยวม่วนเขาเจ้าเอ้ย
อันแล้วอ่ะ
แล้วให้เลยเกี่ยวคักขนาด
โอ้ ข้อยอยากให้เจ้าไปเห็นเด้เนาะ บาลานซ์สิเกี่ยวหันเต้นหญ้าหลายหลาย คอยปืดเอา เออ เออ สำบายนี่ เออ แม่ เออ
แต่ว่าปีมันลุก ข่อยก็บ่อยากงามปานใด
เออ
จังหญ้าบ่มี
เออ
เดือน 9 แล้วจะว่ามันบ่มีหญ้า
แม่น
งามปานใด
น้ำหลาเนาะ
เออ
ถ้าน้ำหลามันก็หญ้าบ่หลายปานใด
น้ำบ่มี
แม่น
เจ็ด โอ้ย บ่ได้ได
อืม
หญ้าโพด
มันหลา ชีวิตเป็นไผดำละ ก่อนหมู่ก็มีแต่หญ้าที่ว่า
มันดำก่อนนะ แล้วก่อนอยู่ หญ้าหลาย ดำที่ละลาย เข้าใจเขาอยากให้เขาเจ้าดำแล้ว
มันเป็นถงเนาะทางนี้เนาะ พูดแล้วก็แล้ว
ความไปนี่ก็น่าต้องพื้นนี่
ว่า
ปล่อยไปนี่
ทางนี้นั่นนักพวกว่า แค่หน้าลายถงเนาะ แก้ว โอ้ย
เขางามกว่าแต่เก่าอยู่ว่าเขาจ่อยปีนี้คิดว่า เดี๋ยวเบิ่งดูนี่
เออ งามกว่าเก่า
นั่นน่ะ
เออ ไปแล้วเห็นหน้าหันกันเต้นไปแล้ว แต่มันแนมขึ้นน่ะ <laughs> ไปแล้ว เออ ปลาขมัดก้าเอาลงไปมา
แล้ว
ปีนี้ไคแน่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ทำซักสิได้ข่าวปีนี้
แต่ขนาดบ่งามเพิ่นยัง
ไปเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องสดใจคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย